ค่ะวันนี้ก็จะเล่นเกม StallionPrincess นะคะ จากค่าย Naga Gaming เนาะ โอเค เอามา หมื่นเก้าเจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนี้นะคะ ตีไปเกือบเกือบสองหมื่นก็ได้ ปรับขึ้นก่อนนะคะร้อยหนึ่งไปเลยแล้วกัน ขอสวยๆ สวยๆหน่อยค่ะ เจ้าหญิงค่ะ อ้าย ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะคะ เราก็ลองเล่นกันดู เอามาค่อนข้างเยอะ ก็เลยเล่นหนักนิดนึง มามาดีๆหน่อย โอ้ย เสียดาย ดูดิเท่าไหร่นะ สี่ห้าร้อยเนี่ย โอ้ ต่อนะคะ ต่อ แมนนวล แมนนวล ต่อแบบระบบแมนนวล ตอนนี้หายไปประมาณสองร้อย สองร้อยแล้วเอามาเกือบเกือบ หนึ่งเก้าแปดนะคะ ประมาณนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดกว่าๆนะคะ โอเค วิ ห้าพัน ห้าพันแปด กระมอง มันเลขแปดหรือเลขศูนย์นะ เลิศ ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย ขึ้นมาเป็นสองหมื่นหกนะคะ ไปต่อนะคะ เราดันขึ้นดีไหม เป็นร้อยยี่อืม เข้าแบบปังๆไปเลย ปรับปรับกันหน่อยนะคะ เข้าไหม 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 ไม่มานะคะ เสียดาย สองหมื่นหกเรามาหมื่นเก้า หมื่นเก้าก็เท่าไหร่ ประมาณเจ็ดพันนะคะ ไม่ถึง ไม่เต็มเจ็ดพัน อืม สามร้อยห้าสิบไปเลยนะคะ ยังอีกเข้ามาสวยๆหน่อยเถอะ มางามๆ ของามๆ อ๋อ นี่เราเล่นสามร้อยห้าสิบอยู่นะคะ เอาลงดีกว่า ตื่นเต้นกันไปนะคะ โห แต่ปรับได้ ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เออ นั่นแหละ อืม พอปรับลงมา ไอเวน เมื่อกี้สามร้อยหกสิบไม่เข้าไง สองหมื่นสาม โอเค เลิศ เอาอีก เอาอีก อีกแปดร้อย สองหมื่นกลับมาสองหมื่นห้าละ ทำไมม้ามาเยอะๆอย่างนี้ทำไมไม่ได้ล่ะเว้ย เสียดายเว้ย เท่าไหร่
ตรงนู้นแหละน่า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 ตู้เย็นอะไฟมันเยอะกว่าตรงนี้ไฟไม่สว่างเลย
สองพันสี่นะคะ
ไม่คือเดือดที่อยู่
โอเค
แม่คุณตาอ้วน
สองหมื่นแปดแล้วนะตอนนี้
ไฟเข้าไม่ใช่เหรอ
ทีนี้ มีมามาตัวเดียวเอง อ่ะ ได้มา หกพันสี่ เฮ้อเสียดายพอปรับลงดันเข้านะคะ ก็โอเค โอเค ไม่เป็นไรนะคะกลับมาที่สองหมื่นเก้าพัน
อันนี้ไปทางไฟค่ะ
นะคะ ก็ได้มาหมื่นหนึ่งโอเคแล้วไป
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย